สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง
สวัสดีครับ
ATHCHANNEL ครับผมอ่ะวันนี้เรามาบิวกิ้นพีพีนะครับผมมีคอนเทนต์ออกมาเป็น VLOG
ใช
ตอนแรกที่เราเชลเห็นน้องๆเขาโพสต์รูปกันใน
่
ไอ จี แล้วคิดว่าเอ๊ะเขาจะไปลงนิตยสารไหนวะ
ใครมาจ้างไปถ่ายไปเอาลงงานที่ไหน
สรุปเป็น vlog ที่ถ่ายกันเองจ้าอาจจะเป็น Nadao จัดให้นั่นแหละแต่คือให้สองคนไปถ่ายกันเองก็ว่าโหอัลบั้มเดี๋ยวนี้อัลบั้มรูปเต็มเลยเห็นลงรูปกันแบบไม่หยุดตุ๊บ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 
จริง พอเผลออีกสักพักอาจจะขายไป photobook อีกเซตก็ได้นะ
เออเป็นไปได้
เออ
แต่ตอนวันนั้นเขาแบบมาเปิด photobook ให้ดูนี่สวยมากเนาะจริงๆเขาแบบคุ้มค่ามากเอาจริงๆชื่นชมมากรู้สึกว่าซื้อ photobook หลายค่ายรู้สึกว่าค่ายนี้เป็นค่ายที่ฉันคุ้มสุดแล้วอะฉันรู้สึกฉันคุ้มเออมันดูงานตั้งใจอะ
ตั้งใจอ่ะ เพราะว่าเวลาตอนเขาถ่ายทำอ่ะเขามีกล้องหลักที่ถ่ายซีรีส์ของเขาเขามีกล้องที่เป็นภาพนิ่งเขามีกล้องวิดีโอที่ถ่าย
ใช่ ใช่
behind the scene อีกอะไรก็ไม่รู้โหเยอะแยะทีมงานนี้คือแบบจัดเต็มอ่ะ
ใช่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  ใช่คือคุ้มอะแล้วเขารู้สึกว่า photobook สองเล่มปกแข็งมาจากอยู่ในกล่องแล้วในกล่องมีสติกเกอร์มีเหมือนกับไอ้นะที่เป็นแบบการ์ดการ์ดเล็กๆเหมือนป้ายคำอ่ะ
อืม อะไรอ่ะ อ๋อ
เขาเรียก flash card อย่างเงี้ยเออแล้วก็มีสติกเกอร์แต่คือเราเห็นแล้วคือมันมี
อืม
photobook สองอันอยู่ในกล่องเขาแค่นี้เนี่ยในราคาพันหกรู้สึกว่าที่มันคุ้มมากเพราะเราสั่งกับแบบบางค่ายคือแบบราคาแปดร้อยหนึ่งเล่มอ่ะคุณจะต้องได้อย่างใดอย่างหนึ่งคือไม่ปกแข็ง
อืม
ก็กล่องก็คือฉันไม่ได้สองอย่างอ่ะแต่อันเนี้ยได้ทั้งสองอย่างคือรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมเขาลงทุนจังแบบคุ้มค่ามากในราคาแบบนี้อะไรเงี้ย
อืม จริง พี่ว่าอย่างหนึ่งนะคือคนที่ทำแบบนี้ได้หนึ่งจะต้องมี content หรือ asset แหละที่ต้องใส่เข้าไปข้างในอันที่สองคือมันต้องมี volume มากพอแปลว่าจริงๆแล้วมีคนต้องการอาจจะต้องการจะเก็บเอาไว้เป็นที่ระลึกแหละมันเลยทำให้เขาสามารถไปทำอะไรได้แล้วไปจ้างโรงพิมพ์ทำอุปกรณ์อะไรเงี้ยให้มันครบมาเลยอ่ะเออ
อืมอืมอืม อืมรู้สึกว่าเฮ้ยเขาแบบคือบางค่ายรู้สึกว่าบางค่ายเขารู้นะว่ามีคนซื้ออะแต่คือเขาก็แค่เนี้ย
อืม
ฉันทำก็แค่เนี้ยต้นทุนแค่เนี้ยลงทุนออกแบบแค่เนี้ยคือรู้สึกแบบเขาไม่ได้คิดต่อว่าคนต้องเก็บแบบไหนแล้วยิ่งเราเป็นคนชอบเก็บอะเราไม่ค่อยแกะมันจะเป็นคนแบบว่าเราอยากได้แพ็กเกจจิ้งที่มันดีมากพอที่จะแบบว่าเก็บอยู่กับเราได้นานๆอะไร
เธอรู้ป่ะฉันได้ box set สมัยตั้งแต่ฮอร์โมนหนึ่งอ่ะ
เงี้ย เอออ่ะอ่ะ
ทุกวันนี้ฉันยังเก็บไปอยู่เลย
แฮมก็มีฮอร์โมนหนึ่งนะ
และฉันไม่แกะด้วยนะทุกอย่างยัง
ใช่
wrap อยู่เหมือนปกติเลยอ่ะเออ
ใช่แฮมมีฮอร์โมนหนึ่งแฮมมีฮอร์โมนหนึ่งอะไรก็ยังอยู่อยู่ในอยู่ในตู้อยู่คู่กับ
อืม
Love Sick The Series เลย
คือปกติอ่ะพี่เป็นคนไม่ค่อยเก็บอะไรพวกนี้เลยนะเธอก็รู้ถูกปะแต่ฮอร์โมนไม่รู้ตอนนั้นฉันคงอินมากอะเวลาฉันดูแล้วฉันอะไรอินมากฉันก็เลยเก็บไป
เออเออ อืมอืมอืม แต่เขาสั่งซื้อใช่ไหมเหมือนกัน
เออเก็บไว้หนึ่งกล่องเออ
อืมเหมือนกันอยู่ในตู้อืมอืมอ่ะโอเคครับงั้นเดี๋ยววันนี้มาดู vlog กันนะครับผมวันนั้นเขาวันนั้นที่เขาไปออกมาขายเขาก็มีการยุบยิบยุบยิบกันสองคนอารมณ์แบบว่าเธอจูบฉันแหละฉันไม่นู่นนี่นั่นก็ไม่รู้
จริง ฉันเปล่านะเพราะเธอนั่นแหละอะไรอ่ะเออ
หรือเธอจะเอากรรไกรแทงกัน
ก็คือขิงกันไปขิงกันมาแหละเออ
อ่ะอันนั้นเราไม่ได้ react เรามา react กันนี้ vlog ครับผม vlog เดี๋ยวดูว่าวันนี้ vlog จะเป็นยังไงนะครับผมเขาไปถ่ายแบบกันเนาะว่าสองคนจะถ่ายแบบแบบทรงไหนบ้างน่าจะมีหลายแบบเพราะว่าเข้าใจว่าเป็นแบบ exclusive content ของ Nadao น่าจะทำขึ้นมาเพื่อการนี้โดยเฉพาะอืมโอเคก็ไปดูกันก่อนอื่นขอบคุณทาง Nadao
ครับ
ที่อนุญาตทำ reaction ได้นะครับอ่ะไปดูเลย
สวัสดีครับพีพีนะครับ
สวัสดีครับ บิวกิ้นครับ
วันนี้นะครับเรามาถ่ายแฟชั่นเซตกันกับพี่จอร์จธาดาวลิตนะครับเราอยู่ที่
อืมพี่จอธาดาก็เป็นนักตากล้องชื่อดัง
อยู่ที่ลาชาเปลครับผมก็เป็นสตูดิโอของพี่จอร์จนั่นเอง ปกติเราก็มีการไปถ่ายแฟชั่นเซ็ตกันเป็นปกติอยู่แล้วนะแต่หลายคนว่าเอ้ยจริงๆแล้วเบื้องหลังมันเป็นยังไง เราทำงานเนี่ยทำงานกันยังไง
อืม ครับผม
วันนี้ก็เลยถือเป็นโอกาสดีที่เรามาทำงานกับพี่จอร์จซึ่งเรียกได้ว่าเป็นตัวท็อปของวงการถ่ายถ่ายแฟชั่นนะครับ
วงการอ่า
ก็เลยรู้สึกว่าอยากให้ทุกคนเนี่ยได้เห็นว่าเราทำงานเป็นยังไงกันบ้างวันนี้ก็จะใช่
บรรยากาศเป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ยไป
งั้นเราไปดูกันดีกว่าครับ
เห็นเนื้อเห็นหนัง
ก็ตอนนี้เรามาเริ่มแต่งหน้าลุคแรกกันนะครับ
มันต้องมีหลายๆลุค
ก็เป็น natural look นะ
ฉ่ำมากเลยอะ
อันนี้จะเป็นอันที่ถอดเสื้ออันแรกเลย
Natural look ไง
แล้วก็จะเป็นแบบงานผิวกรุบ
งานผิวกรุบกรุบ
งานแผ่นกรุบ
วันนี้เป็นลุค natural นะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็น natural ตลอด เพราะถ้าไม่ natural ก็คือเทาลอย แต่ว่าไม่เคย เพราะว่า natural ตลอดเนาะ
กินกินจะแกคนอื่นอย่างนี้ไม่ได้นะ
กินแก่ฉันแต่งหน้าไม่ได้นะลูก
ตอนนี้เราอยู่กับพี่จอร์จธดาวาริศนะครับผม
โหสตูนี้น่าจะลงทุนไปเยอะเนาะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับสวัสดี
ค่าสถาน
สวัสดี
ครับ
ที่การสร้างก่อสร้าง
ครับสวัสดีครับ
ไม่เราอยู่ที่ไหนนะพี่จอร์จ
อะ
ลาชเปลครับเป็น
ลาชาเปลนะครับ
ครับเป็น
เป็นสตูดิโอของพี่จอร์จ
สตูดิโอแห่งใหม่ครับผมครับ
ครับ
สวยมากเลยครับ เหมือนอยู่ในโบสถ์เลยนะครับ
อันนี้เป็นสไตล์ไหน
หลายสไตล์ครับเป็นคนชอบหลายแบบก็เลย mix mix กันก็สร้างไว้รอต้อนรับน้องๆนี่แหละ
โอ้
โอ้ย
ย
แต่มีหลายคนไปใช้ใช้ที่ถ่ายเยอะเลยนะ
เสียดายฮะยังไม่มีใครจ้างเลยฮะ โอเค เดี๋ยวให้พี่จอร์จพาเราไปดูดีกว่าว่าวันนี้เราจะถ่ายอะไรกันบ้างแนวไหนบ้างเนาะ น่าจะแบบเป็นหลายๆ mood มากกว่านะครับว่า
อืม
ครับ
เป็นยังไงเนาะ ไปไปดูกัน
นะครับ
พี่พีลองหันนะอ่าอ่าดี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 ทั้งคู่ดีทั้งคู่
อื ม
นี่ความตั้งใจ
บิวกิ้นบิวกิ้นเปลี่ยนประมาณสักสี่ห้าอารมณ์
อย่างนี้ไม่ใช่แฟชั่นนะเพราะมันไม่ต้องใส่อะไรเลยเดี๋ยว
เหม็นบ้างรักบ้าง
โอเคโอเค
ยัวยัวอารมณ์ของฉันนะ
<laughs> นี่คืออะไร
อันนี้เป็นช็อตแรกของเราก็จะเป็นช็อตถ่ายรูปเป็นถอดเสื้อนะครับ ก็จะดูนูนๆหน่อยแต่ว่าก็จะไม่โป๊มากก็จะเห็นแค่นี้
เห็นช่วง top part อะ
ครึ่งครึ่งข้าง บนนี้อย่างเดียว ตัวเพลงพี่ก็ถอดเสื้อถ่ายรูปมาน่าจะบ่อยนะหลายครั้งแล้วเหมือนกัน
ถอดเสื้อบ่อย
ถ้าดูในอินสตาแกรมแต่ว่าของบิวกิ้นก็ยังไม่ค่อยเห็น
ชอบตรงนี้ชอบรูปนี้มากเลยอะมันเหมือนเห็นสันหลังแบบ
ที่ตั้งเยอะแยะเลยนะที่แบบ
พีพีมาก
ต้องผอมมากอะ
กว้างขวางมากเลยเก้าองเก้าอี้โซฟงโซฟาเต็มเลยท่านี้ในชีวิตจริงมีใครเขานอนกันท่านี้
อืม
เสื้อก็ไม่ใส่แล้วเอาตัวไปคลุกกับพื้นกลิ้งไปกลิ้งมา
ชอบแซวเขาแหละอยู่ต่อหน้าไม่กล้าพูด
แต่ว่าจริงๆอะพีพีถ่ายกับพื้นอะมันเป็นอะไรที่แบบ
ดู
คลาสสิกแล้วแบบ emotion ดีมากอะ
เออจริง เหมือนรับแดดอะ
อืม
มันชุดหนาวมันอยู่ยุโรป
ร้อนแทนเลยอะ
ขยับนิ้วไปเรื่อยๆขยับนิ้วไปเรื่อยๆขมวดคิ้วหน่อยขมวดคิ้ว
คุณคริส
บิวกิ้นจะใส่เฉพาะนี้ ไม่เอาครับไม่เอาไม่ได้ไม่ได้ครับ
ใส่พีพีไม่ได้
ใครบังคับเขาเลย
ไม่มีใครบังคับเขาเลย ไม่มีใครบังคับเขาเลยเขาเขาเข้าถ่ายเองเขาตั้งใจ
คิดเองทำเอง
คิดเอง
หัวใจ
ไม่มีใครห้ามด้วย
เออใจ
ความรัก
ความรัก ชุดเด็กเนาะ
อ่า
เขาแบบปิกาจูได้ไหม
ชุดนี้น่ารัก
เหมือนเทเลทับบี้อ่ะ
ตื่นขึ้นมา
เนี่ยขึ้นมา
ปิกาจู ครับผมอันนี้ก็มาลุคที่สามแล้วนะครับก็ที่จริงเรื่องการโพสท่าใช่ไหมฮะว่าเราเราควรโพสยังไงอะไรเงี้ยพี่รู้สึกว่า
<laughs> เอออยากรู้
มันต้องมี reference ก่อนว่าที่จริงเราเราต้องการที่จะให้ชุดเนี้ยออกมาแนวไหน
สื่อออกมาแบบไหน อืม
อย่างอย่างชุดเนี้ยชุดสีเหลืองเนี้ยพี่อยากได้ให้มันออกมาแนวแบบสดใสสดใสหน่อยอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้น inner ที่โพสอะไรเงี้ยก็จะมีความน่ารักน่ารักขี้เล่นนิดนึงอะไรเงี้ยครับ
อืมคิ้วคิ้ว
แล้วก็ที่จริงมันต้องไป match กับ makeup ด้วยก็คืออย่างวันเนี้ยก็คือติดเป็น ตัวหัวใจแล้วก็อันนี้มาที่เป็น tattoo เบาๆอะไรเงี้ยครับก็ทำได้หลากหลายมากเลยที่จริงการถ่ายรูปการโพสท่าอะไรเงี้ยครับ
เบา
มองมองตรงไปที่ตากล้องเราค่อยๆดมดมดม
ถ้าเราไปโพสแบบนี้เองเวลาตอนถ่ายกับเพื่อนเพื่อนจะบอกว่ามึงเป็นอะไรมึงเป็นบ้าหรือ
ๆเออ คนอื่นจะไม่เข้าใจ
แปลกใหม่ดีครับหมายหมายถึงว่าเพิ่งได้ร่วมงานกับน้องครั้งแรกนะฮะก็ชอบ character ของของน้องทั้งสองคนพีพีเขาจะลื่นไปเรื่อยของเขาทะลึ่งทะเลนกว่าบิวกิ้นหน่อยบิวกิ้นเหมือนจะมีสอง
เลื่อนไปเรื่อย
character ซึ่งซึ่งผมก็ชอบมากเวลานิ่งก็จะได้ look หนึ่งเวเวลายิ้มเขาเขาก็จะสดใสมาก หล่อโคตร
ได้ยินเปล่าพี่จอร์จบอกหล่อโคตร
ชื่นชมกับความหล่อตัวเอง
จริงๆสำหรับ trick สำหรับเวลาเราถ่ายภาพนิ่งให้มันเป็นแฟชั่นนะสิ่งที่สำคัญที่สุดมันคือมันคือ inner นะมันคือมันคือ attitude คือถ้าข้างในเราถูกอะมันทุกอย่างที่มันออกมามันจะแบบ
อะไรอะบิวกิน
จริงๆผมกำลังหาคำตอบให้กับคำถามนี้มานานแล้ว
มุมไม่หล่อ
แต่ว่า ยากจังมัน หาไม่เจอ
มุมไม่หล่อ โอ้ยเอ็นดู ท่านเนี่ยน่ารักเหมือนเป็นแฟนกันเลย เออหรือเขาเป็นแล้วไม่ใช่
ไม่รู้สิ
เดินได้เดินได้เดินไปแบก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 ไปช้าช้าช้า
ช่างกล้องจะโฟกัสไม่ทัน
แต่กองตามไม่ทัน
ลงมาลงมาก่อนลงมาก่อน
เออ
จับนมดิ
ลงมาก่อน
อย่ามาจับน้องนั่นนั่นนั่น
เรื่อยๆครับเรื่อยๆไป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 มา
คือถ้าพีพีจะดูขี้เล่นกว่าเนาะ
อืม คือเหมือนงานถ่ายแบบน่าจะเป็นสไตล์ของแบบพีพีอ่ะเหมาะ
อืม
น้องทานกาแฟมากี่แก้วคะเนี่ย
สองแก้วเองพี่ยังไม่ได้นอนเลยเนี่ย
ดีดมากตาแข็งมาก
นี่คือติด tattoo แบบนี้ประมาณแบบสามสี่งานแล้วอะ
อ๋อลุคที่เห็นแบบมี
โซ
ครับผ่มก็
โซ่แทรก
โซ่แทรกกุญแจ
ส่วนใหญ่เป็นติดเป็น
กุญแจมือ
tattoo เนาะแล้วด้านท่อนด้านบนนูดใช่ปะใช่ครับก็ประมาณครั้งที่สามที่ครั้งที่สี่ของพี่แล้วที่มีการติด tattoo แล้วก็มีครับบางครั้งก็เป็น paint ด้วย
แปลว่าได้
คือไม่ใช่ทุกคนนะที่ที่ทำแล้วมันขึ้นน่ะ เออ
โอ้โห ธีมไหนเนี่ยนี่คือธีมไหนเนี่ย
ชุดนี้คือแบบ ชุดนี้คือแบบ
ใช่ใช่ใช่
โอ้
ธีมทารุณฉันเถอะ ฉันเป็นทาสรักของเธออย่างเงี้ยเนาะ
กักขังฉันเถอะ
วันนี้ผมก็พยายามเหมือนแบบใช้ lighting ของสถานที่เพื่อเพื่อให้เกิดมุมมองใหม่ๆของน้องทั้งสองคนส่วนที่อยากทำคืออยากให้น้องดูน่าค้นหา
ไม่มองกล้องบ้างไม่มองกล้องเลย เอาท่านี้ไหมฮะ
นี่ไหม อีกแล้วเหมือนข้างนอก
ชอบขึ้นชอบขี่ชอบคอมจังเลยอ่ะ
โอเคครับเราก็ถ่ายทำกันเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็
ใช่ก็ได้ไปเดินทั่วเลยนะครับที่
ค่าขาเกี่ยวไหลเนี่ย
มาถ่ายแบบใช่ไหมครับข้างล่างข้างบน้สวนนะ
โอ
ใช่ที่จริง
แล้วก็ได้ได้เข้าไปในตึกที่จริงๆแล้วยังยังไม่เสร็จด้วยข้างบนแบบสวยมากเลยได้รูปลงไปอีกหลายเดือนเลยครับพี่
อืม ใช่ใช่
โอ้แจ๋วเลยครับไม่ไม่พอแวะกลับมาใหม่นะครับ
อ๋อได้เลยครับได้เลยครับได้เลยครับ
เอ้าขอบคุณมากครับ เดี๋ยวรอติดตามรูปของพวกเรานะครับสองคนได้
ครับผม
ใน ไอ จี ด้วยก็ขอบคุณพี่จอยอีกทีนะครับขอบคุณนะคร
ขอบคุณคร
ขอบคุณ
ับ
ับ
มากๆครับขอบคุณครับ
แล้วก็ขอบคุณ ราชเปลนะครับผมที่ให้เรามาถ่ายรูปสวยๆนะสวยทุกมุมเลยอยากให้ทุกคน
นะ
มานะครับผม
แล้วก็ฝากด้วยนะครับสำหรับเพลงนะครับของพวกเราสองคนก็รู้งี้เป็นแฟนกันตั้งนานแล้ว
โอเค
เขาจะมีเพลงเดี่ยวของแต่ละคน
มีของข้าวของพีแล้วก็
อืมโปรเจ
ด้วย
ออกจากนั้นก็
กต์กำลังทำกันอยู่
เพลงไม่ปล่อยมือครับผมบ๊ายบายขอบคุณครับ
ขอบคุณครับบ๊ายบาย
มันคือทำให้เห็นหรือปะความ versatile ของ character expression ต่างๆของน้องอ่ะ เออ
ความขี้เล่น
อืม
อ่ะก็เหมือนที่พี่จอพูดนะว่าเขามีความ character ที่มันเห็นชัดๆเลยคืออย่างพีพีก็จะเป็นคนขี้เล่นมากสนุกสนุก
แล้วก็ flow fluid กว่า
ลื่นไหลมากส่วนบิวกิ้นก็จะมีสอง
อืม
look จริงๆที่เราเห็น
มันคือไบโพล่านั่นเอง
เออเป็นคนละ ไม่รู้ที่แบบนิ่งๆก็ดูดูหล่อ
<laughs> ก็จะขรึมขรึมอืม
อืมถ้าลู look ถ้ายิ้มแย้มก็จะเป็นตลกไปเลยไปอีกอีกโหมดหนึ่ง
เออก็จะเป็นสดใสตองตองอีกอันนึงก็จะเหมือนแบบเป็นผู้ชายน่าค้นหามีบางอย่างซ่อนอยู่อะไรอย่างเงี้ย
อารมณ์เหมือนจะแบบว่าอารมณ์เหมือนกับว่าสมมติเราเรามาหาผู้ชายคนนี้ว่าอุ้ยคนนี้หล่อจังเนี่ยคุยคุยเขาอยู่ดีแล้วอยู่ดี
เออ อยู่ดีก็เผลอพูด
อยู่ดีก็ไม่อยู่ดีก็มาบอกว่าปกกันน้ำอ่ะจำได้ด้วยที่ที่ขาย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 ไอ้สมุดไอ้สมุดภาพอ่ะ
photobook
photobook อ่ะอืมก็ปกกันน้ำคือแบบอารมณ์แบบใส่
คือเอาเป็นว่าเป็นผู้ชายที่เราไม่สามารถคาดเดาอะไรได้เลยจะขึ้นจะลงก็สามารถขึ้นได้สุดลงได้สุดคือเป็นได้ทุกอย่างเออ
เออตลกอ่ะ
ส่วนว่าพี่พี่ว่าพี่พีพีนะคือสิ่งที่พี่ชอบในเซตเนี้ยพี่เริ่มเห็นบางรูปทยอยลงมาใช่ป่ะพี่ใหญ่ไปติดกับภาพตอนที่
อืม
part หนึ่ง
อืม
เขาเขาไม่ได้ใส่เสื้อแล้วเขานอนกิ้งเกือกอยู่กับพื้นน่ะ
อืม อืมอืมอืม
และซีนนั้นที่เป็นแบบอย่างเงี้ยเขามาถ่ายอีกรอบนึงอะพี่ว่าคือมันมีอะไรหลายอย่างเกิดขึ้นจากภาพที่มันสื่อออกมา
อืมอืม อืม
แล้วพี่ว่าคนที่เขาโพสต์ได้ด้วยการที่มัน nothing อ่ะแต่มัน full ด้วย emotion และความหมายอ่ะมันมีไม่กี่คนที่ทำได้นะ
อืม คือคำว่าคนที่จะโพสต์ภาพแล้วไม่ attitude อะมันที่เขาบอกแหละ attitude มันต้องดีแล้วเขาต้องเหมือนกับมีเขาไม่ได้แค่
อืม
attitude ว่าเขาต้องเล่นแบบนี้แต่เขาต้องมีเรื่องราวในหัวว่าเขาก็จะพูดอะไรอยู่แล้วเพื่อภาษาผ่านออกมาเป็นภาพเป็นตาเป็นอะไรอย่างเงี้ยอืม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 
อืม ใช่ โอ้ย
อ่ะแต่ที่บิวพีพีบอกว่านอนกลางแดดอย่างเงี้ยจะมีที่ไหน
ใครจะทำ
ใครจะทำมีไหมคิดในใจมีไหมคุณไปนอนกลางแดดถ่ายรูปไหม
ก็ไม่ค่อยมีนะ
ไม่ค่อยมี เนาะแต่ก็จะมีแต่แต่มันก็จะเป็นพวกทะเลไปเลยไง
ไม่แต่เอาดูสภาพนะไม่ใช่ถ่ายแค่งานนะส่วนตัวเขาไอจีเขาก็ลงอย่างนี้นะกิ้งเกือกอยู่กับพื้นกับเตียงกับอะไรอย่างเงี้ยเออ
ก็เออก็ชอบลงแบบนี้ ก็ถ่ายรูปอืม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 ไอ้ของทรงเซลแหละคงอยากเซล พูดต่อหน้าไม่ได้ก็พูดกับกล้อง
ถ้าแน่จริงก็ทำให้เหมือนสิทำให้ดีกว่าสิเออ
อ่ะโอเคครับก็เป็นความน่ารักของเราสองคนนะครับก็ถือว่าเป็นเอามาให้หายคิดถึงเพราะว่าจริงๆช่วงเวลานี้ก็คงมีโปรเจกต์ใหม่แหละแต่โปรเจกต์มันคงเดินไม่ได้เนาะมันคงมีแบบโควงโควิดอะไรหลายๆอย่างตอนนี้มันก็คงต้องรอกันต่อไปนะครับ
อืม ทุกอย่างมันก็ถูกเลื่อนไปเป็นปีหน้ากันหมดเลยอ่ะ
อืมฉันงงมากเลยว่าแบบว่าตัวค่ายเขาโปรโมทมาแล้วว่าจะปีนี้จะมีซีรีส์อะไรบ้างใช่ป่ะปลายปีอย่างเงี้ยหลายค่ายอื่นด้วยนะหลายๆค่ายอย่างเงี้ยอาจจะกลายเป็นว่าอ๋อปีปลายปีนี้ไม่ต้องโปรโมทของปีหน้านะเพราะของปีเนี้ย
อืม
อยู่ไปปีหน้า
เหมือนวันลาของฉันน่ะ
เออ
ตั้งแต่ปีที่แล้วยังไม่ได้ใช้ตอนแรกเลื่อนมาให้ใช้ถึงกลางปีนี้กลางปีนี้ไม่ได้ใช้อ่ะให้ถึงสิ้นปีหน้าไม่รู้จะถึงอีกทีเมื่อไหร่ถึงไหนอะไรก็ไม่รู้อ่ะ
โอ้ ยมีแต่ความรอคอยต่อไปไม่รู้เป็นยังไงอารมณ์เหมือนกับเป็น
อืม
gap แฮมว่าวงการบันเทิงตอนนี้เหมือนเป็น gap ว่างไปเลยอะเหมือนอารมณ์ว่า แทบจะยกคิวของปีเนี้ยไปซ้อนปีหน้าได้เลยแล้วก็เหมือนกับเลื่อนคิวไปทั้งหมดอะคือไม่ต้องวางคิวอะไรแล้วคือเลื่อนทับไปเลย
เธออย่างบางช่องที่เขาช่องใหญ่ๆอ่ะที่เขาถ่ายกันนานๆอ่ะ บางเรื่องอ่ะต้องวนกลับมาใช้ ดีแอร์ เอาหนังเก่ามาแก้ขัดไปก่อนนะเพราะเขาก็รู้สึกว่าไอ้ที่เขาทำอยู่ก็ทำไม่ทันทำไม่ได้มันใช้เวลา
อืม ให้ทำไปตอนนี้ก็ไม่รู้จะเสร็จไหมกลัวว่า
ใช่
มันหยุดกลางคันอีกอะไรเงี้ย
โอ้ ก็เลยแบบตะกุกตะกักเขาไปหมดอ่ะอืม
อ่ะเอาใจช่วยวงการบันเทิงนะครับทุกคนกระทบเหมือนกันหมดนะก็ไม่รู้จะผ่านไปได้ยังไงก็หวังว่าจะเห็นผลงานดีของน้องอีกอยากจะเห็น เอ็ม วี ของน้องเร็วๆและเพลงใหม่นะครับซิงเกิลของทางบิวกิ้นแล้วก็พีพีนะครับ
ขอเป็นแบบน่ารักสดใสดูแล้วอมยิ้มเยอะได้ไหม
เขาบอกว่าจะไม่จะไม่เหมือนที่เขาเคยทำมาเลย
ขอแบบน่ารักสดใสอมยิ้มอะไรเงี้ยขอหรือจะมาแรปหรือจะมาเต้นแบบเป็นโคฟเป็นเหมือนเคป๊อปก็ได้นะโอ้พี่อยากเห็นเลยแบบแปลกใหม่บ้างโอ
เขาอุบไปอยู่เขาอุบไปอยู่ แบบนั้นแปลกๆใหม่อืมอืมอืมอ่ะต้องรอดูว่าผลงานน้องจะเป็นยังไงนะครับผมกับเขาจะไป
้
collab กับคนอื่นก็ได้นะ feat กับคนอื่นก็ได้อะไรอย่างงี้
แต่พี่ว่าบิวกิ้นไม่น่าจะเป็นเพลงเต้นไม่น่าจะเต้นเยอะ
ไม่น่าจะเต้นหรอก
ได้นิดหน่อยแต่พี่ว่าพีพีมีมีหนทางอยู่
มีคนอาจจะไปโซนน่ารักอยู่อะไรอย่างงี้อืมอืมอืมอ่ะโอเคครับก็ไว้เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าจะเป็นผลงานแบบไหนก่อนอื่นขอขอบคุณแล้วกันนะครับที่เข้ามาติดตามกันก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด
เออ เออ
subscribe ด้วยแล้วก็ติดตามได้สี่ช่องทาง YouTube Instagram Twitter แล้วก็ Facebook นะครับผมเอาไว้เจอกันใหม่ในครั้งหน้าวันนี้ไปก่อนนะบ๊ายบาย
ค่ะ